นักวิทยาศาสตร์เขาต้องทำอะไรสักอย่างแน่ๆเลยอะโอ้นี่ไง
ใช่
เขาทำสารเคมีตกลงไปในหลุมศพ ใช่แล้วสารเคมีอันนี้มันทำให้พวกฉันตื่นขึ้นมาเออ
พี่ฝนใจเย็น เอาน้ำน้ำเออ
จ้า
<laughs> มาแล้วพี่ฝนมาแล้วพี่ฝนมาแล้วพี่ฝนพี่ฝนจะกระโดดพี่ฝนจะกระโดดกัดเพียกรู้เพียกหลบ
มาแล้ว มาแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
มาแล้ว
ไม่ต้องรักกันตอนนี้เต็มเลยเต็มเลยโอ้ยอันนี้กุญแจเหลือง
มาแล้ว มาแล้ว
And it went like this, say, oops, I got ninety-nine problems singing bye bye bye. Hold up.
สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนด้วยค่ะวันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Zombie
ซอมบี้
Tag
แท็ก
Tag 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 Tag
เฮ้ยนี่เขาโหวต map ใหม่ด้วยอ่ะใช่ป่ะเนี่ยดูดิ
อุ้ยพี่ฝนอยากเล่น candy
แคนดี้เหรอแคนดี้เนี่ยเห่รอ
ดูสินี candy ลูกอม
โอ
แล้วก็มีขนมเค้กแสนหวานพี่ฝนอยากกินมากเลยว้าวเราไป
้
candy กันดีกว่าจ้าเกมจะสนุกขนาดไหนจะไล่จับกันมันขนาดไหนไปรับชมกันเลยค่ะ
ว่าแต่ว่า เราไม่มี
มาแล
skin เลย้อ่ะ
ว
เฮ้ยคนนี้ใครอ่ะ
มาแล้ว
นี่แต่งตัวเป็นดาราเลยอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
แล้วใครเป็นอ่ะ
ไม่รู้ใครเป็นแต่ก่อนก่อนอื่นที่จะเป็นเนี่ยนะเราวิ่งหนีก่อนดีกว่า
อุ๊ย
เก็บตังค์เอาเพื่อนเอาตังค์ไปแล้วอะ
เราต้องเก็บตังค์เยอะๆ
เฮ้ยในนี้แอบได้ โหในนี้แอบได้จริงด้วย
เฮ้ยพี่เอกเห็นขึ้นข้างบนได้
โอเค
พี่เอกขึ้นข้างบนสุดเลยดีกว่า
เดี๋ยวเราหนีก่อนดีกว่า เฮ้ยตก
มาแล้วจ้าฟับ
มาแล้วเพื่อนมาแล้ว เดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
นี่ตอนนี้พี่เอกอยู่ข้างบนเลย
<laughs>
พี่เอกเห็นทุกคน พี่เอกเห็นทุกสิ่ง มาแล้วซอมบี้วิ่งไล่ไปแล้วครับข้างล่าง
ซอมบี้มายัง
ข้างล่างเป็นกันแล้วจ้า
ไปแล้วเหรอไปแล้วเหรอ
เป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้วมีเวลาสี่นาที
พี่ฝนอยู่ข้างบน
พี่เอก
อุ้ยข้างล่างไปแล้วอะ
พี่เอกอยู่ข้างบนพี่ฝนอยู่บนไหนเนี่ยพี่เอกไม่เห็นเห็นเลย
อยู่ข้างบนเลยบนคือ
คือไหนอะ
<laughs> บนคือแอบอยู่เนี่ย
ข้างในเหรอ
แอบข้างบนเลยอะแอบอยู่เนี่ยแอบนี่นี่นี่ข้างหลังนี่ข้างหลังนี่
พี่ฝนอยู่บนคือ
เฮ้ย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 เพื่อนเป็น
เอ้าพี่เอกอยู่บนหลังคา
เฮ้ยเพื่อนเป็น เฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยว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 
เป็นไงบ้างอะ
หนี
น่าจะได้เป็นแล้วแหละพี่ฝน
ยังยัง ยังยังไม่ได้เป็นยังเฮ้ยโถ
นี่ ไม่มีใครขึ้นมาจับพี่เอกได้แน่นอน
โอ้ย
เพราะว่าพี่เอกอยู่ในโหมดก๊อด
หมดก่อนเลยพี่เอก
<laughs> นี่ไงไม่มีใครจับพี่เอกได้หรอก
พี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
เพราะพี่เอกอยู่บนจุดสูงที่สุด
พี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
เห็นไหม
มองไม่เห็นน่ะ
แน่เนียนอีกต่างหาก โอ้น้องๆคนไหนนะครับจะมานะจุดนี้นี่เยี่ยมมากเลยเนี่ยไม่มีใครมองเห็นเลยอ่ะ
มองไม่เห็นหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหาขึ้นมาดีกว่า
เริ่มปีนขึ้นข้างบนแล้ว
เฮ้ยทำไมมันติด
เริ่มปีนขึ้นข้างบนกันใหญ่แล้วนะครับตอนนี้ยังไม่มีใครเห็นพี่เอกเลย
เดี๋ยวรอเดี๋ยวมันติดมันติด
หาไม่เจอ
ทำไมมันกระโดดไปได้ไกลจังอะเพื่อนอะ
ไม่รู้อาจจะเป็นอะไรสักอย่างหรือเปล่า
โอ้ยนั่นไงเห็นแล้ว
มาแล้วมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วอย่างนี้ต้องไปต้องไปอย่างนี้ต้องไป
โหนี่ถ้าจะกระโดดเบอร์นี้
อย่างนี้ต้องไป อย่างนี้ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเหลือพี่คนเดียวเหรอเนี่ย
ต้องไปอย่างนี้ต้องไปเฮ้ยไม่ได้เลยไม่ได้ไม่ได้
มา <laughs> ตัวอะไรเขียวๆอยู่ข้างล่าง <laughs> มากันแล้วมากันแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทางขึ้นอยู่ไหนเนี่ยทางขึ้นอยู่ไหน
ไม่บอกหรอกเหลือสามนาทีเนี่ย
ทางขึ้นอยู่ไหนทางขึ้นอยู่นี่อยู่นี่
นี่เพกยืนสบายเลยเห็นป่ะ มาแล้วมาแล้วพี่ฝนมาแล้ว
มา
เออโอ้โห ยังอุตส่าห์โดนอีกอ่ะเฮ้อเขียวเลย ดูทำ แล้วทำไมต้องเดินตัวแอนนี้ <laughs> แอนกันหมด
มีใครรอดไหมเนี่ย มีใครรอดไหมอ่ะอ๋อรู้แล้วนี่ไง
ไหน
กดพุ่งกด F พุ่ง
อ๋อกด F พุ่งเหรอ
ใช่กด
โอ้
F พุ่ง
โหอย่างนี้สบายอืม
งี้สบายอย่างนี้ก็สบาย
เออมันต้อง recharge ด้วยเหรอโอ
ใช่มันมี reload ปั๊บ
้ เอ้ยพี่เอกตก map
นี่ มี reload ปั๊บ
ซอมบี้ตก map
ปั๊บ
เอาแล้วกลับมาเป็นซอมบี้ใหม่อ่ะ
ไหนเบกนี่ไง <laughs> สุดท้ายก็เป็นเพื่อนเพื่อน
เท่เลย เขียวกันได้หมด
โอ้ ดูดิ หมดแล้วยังอ่ะ
เฮ้ย
มีคนไหนแอบไหมอ่ะ คนไหนที่ยังไม่ได้เป็นซอมบี้อ่ะมีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่เอกขอไปกระโดดข้างบนดูท่าทางจะเท่ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อนหาก่อนน่าจะมีแบบเพื่อนแอบอ่ะ
นี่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 
พี่ฝนคิดว่านะเดี๋ยวหาก่อน
เฮ้ย ฟึบโอ้โหข้ามฝั่งอ่ะ โห
มันน่าจะมีเพื่อนแอบอยู่อ่ะตามซอกตามหลืบอะไรอย่างเงี้ยพี่เอก
โดดข้ามฝั่งได้เลยนะ อ่ะออโต้
คนนั้นเป็นยังนะคนนั้นเป็นยัง
ออโต้เป็นชุดอีกแล้วอ่ะ
คนนี้เป็นแล้วเพื่อนคนนี้เป็นแล้ว เนี่ยมันต้องมีแบบตามซอกอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาต้องเจออ่ะต้องหาตามซอกดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮึบฟุบ
แอบให้เนียนแอบให้เนียน
โอ้โห อยู่ไหน
เนี่ยมาหาตามซอกอยู่
เดี๋ยวพี่เอกเข้าซอกนี้ละ
เฮ้ยพี่ฝนเจอแล้ว
ไหนอะ อยู่ในนี้อะ <laughs> เอ้ยอย่างเนียนน่ะ
เพื่อนอยู่ในขนมเค้ก
นี่อยู่ในขนมเค้กนานอย่างเนี้ยอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่อยู่ในขนมเค้ก
โอ้โห สุดยอด เอ๊ะ
แย่พี่ฝนได้ที่สองหาเจอสองคน นี่นี่ไงพี่ฝนเจอคนเนี้ย
โห เพื่อนเยอะมากเลย
แอบในขนมเค้กอะน่ารักมากมาแล้วเอ้าเพื่อนเป็นฟาร์มเหรอโอเคเป็นฟาร์มเป็นฟาร์มเป็นฟาร์มเราต้องแบบหาทางแอบก่อนพี่เอก
อ่าเป็นฟาร์ม เดี๋ยวเราเป็นคนเนี่ย
หาทางแอบก่อน
ลงในนี้ได้ไหมอ่ะบ่อน้ำอ่ะ
ลงบ่อน้ำเหรอ
ลงบ่อน้ำน้ำชา
เฮ้ยลงไม่ได้อ่ะ
น้ำชามาที่เดียวกันเลย
เดี๋ยวหาที่แอบก่อนดีกว่า
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมาแล้วซอมบี้
ซอมบี้มาแล้วด้วย
ซอมบี้มาแล้วหาที่แอบก่อน
อยู่ไหนเนี่ยซอมบี้
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวพี่ฝนหาที่แอบละ แอบอยู่ในมุม <laughs> แอบอยู่ในมุม มุมใดมุมหนึ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ฝนแอบเนียนๆนะ จอร์จไม่อยากเป็นซอมบี้ย่างเหมือนคนอื่นเขาอะโอเคจอร์จแกก็เงียบไว้ก่อนละกัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวฉันแอบตรงนี้แหละ
เราเคยเล่นเซอร์ว่าเออข้างล่างนั่นไงนั่นไงนั่นไง
พี่ฝนแอบก่อนแอบเฮ้ยมีเพื่อนมา มีเพื่อนมาเอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ซอมบี้มายัง
มาแล้วซอมบี้มาแล้วอุ้ยซอมบี้มาทางนี้แล้วซอมบี้มาแล้วอยู่ไม่ได้แล้วจ้า
มาแล้วเหรอ โอเค พี่ฝนแอบเนียนเหมือนเรียนมา
เพียกไปแล้วนะ ตึ๊ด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 
หูยซอมบี้ข้างบนเยอะมาก
อ้าวซอมบี้อยู่ข้างบนกันเหรอ
<laughs>
แล้วเราจะไปไหนได้เนี่ยซอมบี้อยู่ข้างบน
พี่ฝนแอบอยู่ฝั่งนี้
น้ำชากลายเป็นซอมบี้แล้ว
ใครเป็นซอมบี้แล้ววะน้ำชาเป็นแล้ววะโอ้ยเป็นหลายคนแล้ววะ
แอบแอบ
<laughs> เฮ้ยเราต้องรอดเราต้องรอด
ไนแม่ไนแม่ <laughs> นี่จะต้องผลักกล่องลงไปใส่ซอมบี้เหรอ
เราต้องรอด เรารอดแน่นอน
มาแล้วมาแล้ว ซอมบี้ขึ้นมาแล้วพอซอมบี้ขึ้นมาเราก็จะไป
<laughs> ไหนทุกคนไปไหนกันหมดแล้วอะ
เฮ้ยซอมบี้ตามเรามา
พี่เอกไม่มีใครมาหาพี่ฝนเลย
ซอมบี้ตามเรามาเอ้ยนี่ใครเออโอ้ตกใจหมดเลย
เอ้าเป็นซอมบี้แล้วเหรอ
เออตกใจหมดเลย
ห้ามแอบดูนะ
อืมทีเงี้ยห้ามแอบดู
ห้ามแอบดู
เดี๋ยวก่อนพี่เอกเห็นแล้วเห็นเพื่อนแล้ว
เห็นเพื่อนแล้วเหรอ
พี่เอกเห็นเพื่อนแล้วเอฟฟุบอุ้ยกระโดดตะปบไม่โดน
เฮ้ย เฮ้ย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 
เดี๋ยวก่อนมาให้เรากินก่อน มาให้เรากินก่อนนาย
เฮ้ย
นายอย่าวนนายอย่าวน
เฮ้ย
นายอย่าวนเรารู้ว่านายจะวน
พี่ฝน พี่ฝนเงียบๆนะพี่เอกได้กลิ่นพวกเราแน่ๆเลยอ่ะ
เรารู้ว่านายจะวนเรารู้ว่านายจะวนเรารู้ว่านายจะวน
โอเค
ฮึบฟึ่งเขาให้
เราแอบอยู่ตรงนี้แหละ เราจะแอบอยู่ตรงนี้ เราจะไม่ไปไหน
เราจะกระโดดตะครุบนายเราจะกระโดดตะครุบนาย ไม่โดนไม่โดนพี่กำลังกระโดดกัดเพื่อนอยู่
พี่เอกไปไหนแล้วเนี่ย กระโดดกัดเพื่อนเหรอ
เออเพื่อนไหวไหว
เกียร์พี่ฝนแอบ
เพื่อนปีนขึ้นบันไดดุกดิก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 ไปแล้ว เราก็ปีนตาม รอก่อนรอก่อนไปไหนแล้ว
เราแอบ เราแอบ เราแอบใจเย็นๆเพื่อน
เฮ้ย โอ เอ็ม จี ฮึบฟุบ
ดูดิ เราจะแอบได้นานขนาดไหน
แตะ
ซอมบี้มาแล้วอะซอมบี้มาแล้ว
อ้าวทำไมไม่เป็นนะ
หนี
ไหนป่วน อยู่ไหนเนี่ย
หนีหนี
ใครใครอยู่ตรงนี้เราเห็นแล้ว
อย่า
เราเห็นแล้ว มา มามามา โอ้ดักหน้าแล้วก็ปีนตามขึ้นไป
เอ้ย
เอาพี่เอกเผลอกระโดดแล้วหล่นลงมาใหม่
มายัง มายังเอ้ยหนีหนีแล้วหนี
อ้าว ทุกคนไปจัดการพี่ฝนกันดีกว่า
ไม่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 
กระโดดมาแล้วจ้า
เอ้ยโอ้ติด โอ้ my god ติดแล้ว
ติดอยู่ไหนเนี่ย
ติดติด ติดอยู่ข้างล่างติดอยู่ข้างล่างติดไปไหนแล้วหายไปไหนแล้ว
โอ้โหพี่เอกกัดไม่โดนเพื่อน
หายไปไหนหายไปไหนหายไปไหน
เพื่อนจุกหลบได้ไวมาก
<laughs> เฮ้ยโหเมื่อกี้หายไปไหนแล้วอะเหลืองๆเมื่อกี้ โอเคออโต้เป็นแล้ว
เฮ้ยอึ๊บเรียบร้อย
<laughs>
เฮ้ยทำไมเพื่อนไม่โดนนะ
เฮ้ยมีเพื่อนข้างบน
เพื่อนมีแอนติบอดีเหรออ้าวเพื่อนเป็นแล้ว
น้ำชา น้ำชา น้ำชาไปแล้วเหรอเป็นยัง
ไม่ใช่
เดี๋ยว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  โบนัสโบนัสเป็น
เล่นไม่ได้เลยเจอคนไทย
<laughs>
<laughs> โอเค
อี ฮึบ มันไม่มีทางขึ้นตรงนี้อ่ะ
อ้าว ฟิงฟิงเข้ามาแล้วนะครับ
หาคนไม่เจออ่ะ
ไม่รู้ คนหายไปไหนกันหมด
คนหายไปแล้ว ปับ เจอไหมเจอไหมเจอคนไหม <laughs>
นี่ นี่ตอนนี้ฝูงซอมบี้กำลังไล่เสาะหาคนอยู่นะครับ เฮ้ยนี่ไง ฮึบปุ้งพุ่งเข้าใส่
ได้ไหมได้ไหม
เรียบร้อย
ไม่มีแล้วว่ะข้างบนก็ไม่มีแล้วว่ะ
อะไรคือยี่สิบสาม
ยังไม่เห็นคนเลยอ่ะ ตอนนี้น่าจะเป็นซอมบี้กันหมดแล้วอ่ะ
ไม่หรอก
<laughs>
มันต้องจบเกมดีอย่างนั้นนะ ยังมีคนอยู่
ยังมีคนรอดชีวิตหรอ
เออชื่ออาซิดักอะไรสักอย่าง
อาซิดะหรอ
เดี๋ยวพี่เอกว่าข้างบนหรือเปล่า ต้องมีจุดที่เรายังไม่ได้ไปข้างบนไม่มีเนี่ย
น่าจะอยู่ข้างบนน่ะใช่ นี่เปล่าแอบอยู่ในหลุมนี่เปล่า
เขาอาจจะไปแอบอยู่ในหลืบในอะไรสักอย่าง
<laughs> แอบอยู่ในหลืบโอเค
นี่ไงอาซิดักเห็นป่ะ
อาซิดะหรอโหแกแอบเก่งมากเลยอ่ะ
อืม
มาแล้วนี่ไง capture ใหม่
เป็นเนื้อเรื่องด้วยเหรอ
ว้าวเฮ้ยเป็นเนื้อเรื่องเหรอ
ใช่ไหม
เฮ้ย
มีนักวิทยาศาสตร์
นักวิทยาศาสตร์เขาต้องทำอะไรสักอย่างแน่ๆเลยอ่ะโอ้นี่ไง
ใช่
เขาทำสารเคมีตกลงไปในหลุมศพ ใช่แล้วสารเคมีอันนี้มันทำให้พวกฉันตื่นขึ้นมา
พี่ฝนใจเย็น เอาน้ำน้ำ
พี่เอกนั่นเสียงอะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เสียงอะไร
แล้วมันมืดๆอย่างนี้จะมองเห็นอะไรไหมเนี่ย้
เสียงซอมบี โอ้ my god เราต้องหาทางหนี
ไหน พี่เอกว่า
โอ้
ข้างบนเนี่ยอันตรายน้อยกว่าข้างล่าง
เดี๋ยวอันนี้มันเป็นที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยต้องหาทางขึ้นน่ะ
ไม่มีเพื่อนเข้าในนี้ด้วยอ่ะเอ้า
มันไม่มีทางขึ้นน่ะ
โอ้โหในนี้มันอันตรายสุดๆเลยเนี่ย ขึ้นไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยอันนี้ในบ้านเหรอเฮ้ยมีซอมบี้แล้วอ่ะพี่ฝนเป็นแล้วอ่ะ
ไหนอ่ะ อ้าวงั้นพี่ฝนไปอยู่ไกล
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่เอกมันมีกุญแจด้วยอ่ะ
ๆมีกุญแจด้วยเหรอ
ใช่มีกุญแจให้เปิดสุสานด้วยอ่ะ
เราต้องเปิดหนีออกไปได้ดิเนี่ย
น่าจะเปิดหนีได้นะมันมีกุญแจอ่ะมันมีกุญแจอยู่ในบ้าน
แล้วกุญแจอยู่ไหนอะ แจอยู่ในบ้านน่ะเหรอ
ใช่โดนนี
อ๋อต้องหา
่
ต้องหากุญแจด้วยอย่างนี้ก็แย่แล้วสิ
มันมีกุญแจอยู่ในบ้านเนี่ยบ้านพี่ฝนหาเมื่อกี้เป็นบ้านขึ้นไปอ่ะ
เหรอ
ใช่แต่ว่าจะต้องเป็นคนนะเพราะว่า ใครกินเหรอพี่ฝนกินเหรอ
กินอะไร
พี่ฝนกินอีโย
นี่นี่นี่มีเพื่อนเรียกพี่เอกอยู่
ตาบ
เพื่อนเรียกพี่เอกไปทางนู้นแล้ว
เอ้ยเอ้ยเกือบไปเกือบไปเกือบได้
อ้าวปลาทองเข้ามาจ้า แล้วทำไง
ได้แล้วได้แล้ว
ต้องหากุญแจก่อน
หากุญแจใช่แต่ว่าเสียใจด้วยนะพี่ฝนพี่ฝนเป็นซอมบี้ไปแล้วเมื่อกี้พี่ฝนหาเจอ ป้าบ โดนโดนกินอย่างนี้โดนกินไม่รอดไม่รอด
เราต้องต้องหากุญแจ เดี๋ยวกุญแจ
ไม่ไม่รอด
อันนี้ต้องการกุญแจสีม่วงนะ เออ <laughs> มาแล้ว พี่ฝนมาแล้ว พี่ฝนมาแล้ว พี่ฝน พี่ฝนจะกระโดดพี่ฝนจะกระโดดกัดเพกรู้เพกหลบ
มาแล้ว มาแล้ว
เฮ้ย โอ้โห
มาแล้ว
ไม่ต้องรักกันตอนนี้เต็มเลย
มาแล้ว
เต็มเลย
มาแล้ว
โอ้ยอันนี้กุญแจเหลือง <laughs> โธ่ เออ นี่ไงกุญแจม่วง
นี่ไงกุญแจ
ปะโถโอ้
นี่ไงกุญแจแต่เราเป็นซอมบี้ไปแล้วอ่ะทำไงอ่ะเราก็แบบใช้ไม่ได้ไงใช่ไหม
โอ้เสียดายใช่ เสียดาย
เออเห็นไหม
อันนี้คือใครอ่ะ
มันมีกุญแจด้วยอ่ะ
อันนี้ขอใส่ชุดเหมือนนักร้องเลย ดีจ้า
เป็นซอมบี้กันหมดแล้วทุกคน <laughs> เฮ้ยมันน่าจะมีผู้รอดชีวิตนะ
เรียบร้อยจ้า เพลงเป็นซอมบี้นานแล้ว
<laughs> มีอีกไหมอ่ะเห็นไหมโหมาแบบนี้แล้วมันมาก
จึ๊ก จึ๊ก <laughs> เป็นซอมบี้อมองอัสด้วย
ไม่มีเพื่อนรอดชีวิตเลยเหรอ มีไหม
น่าจะมีนะแต่หาไม่เจอ
น่าจะมีอยู่นะแต่แบบพวกเราหาไม่เจออะไรประมาณนั้น
โดด ไฮจัมไม่ขึ้นนะ
เออเมื่อกี้โดดกัดพี่เอกไม่ไม่ได้อ่ะมันไม่ขึ้นแล้ว น่าจะใช้ไปเยอะ
อ้าว มันไอ้นี่มันมีรีโหลด
นี่ไงกุญแจสีน้ำเงินอยู่หลังเนี่ย หลังหลุมศพ
ตึ๊ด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 อ่าเดี๋ยว
โบนัส
เจอเหรอ
โบนัส กำลังจะพุ่งไปหาโบนัสโบนัส เฮ้ยโบนัสแบบรอดเก่งมาก
ผิวผิว
เดี๋ยวโอ้ยพี่ฝนพี่ฝนพุ่งไม่ได้
โบนัส
โบนัสโบนัสผิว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 โบนัสโบนัส โบนัส
ไหนอยู่อยู่ไหนกันเนี่ย
นี่นี่ตึ๊ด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 กัดโบนัสกัดเย
อัน อ่ะเป็นแล้วเหรอ
้
<laughs> โอ้
โอ้ โบนัสเอานี่ไงนี่ไงนี่ไงกัด
เรียบร้อยเรียบร้อย
กัด เรียบร้อยด
แล้วทุกคินก็เป็นเหมือนกัน
<laughs>
<laughs>
เป็นกันได้หมด โอเค น่าจะหมดแล้วว่ะ
เฮ้ย
ใช่ไหมพี่เอก
พี่ฝนมีคนมายืนฉี่อยู่ตรงนี้อ๋อไม่ใช่เลือดไหล
หมดยัง เลือดไหลเหรอ โดนกัดอะดิ ใช่ไหม
อืม
โหเลือดไหลเหรอ <laughs> เอ้าทำไมเขาแบบเลือดไหลเยอะขนาดนั้นน่ะ
อาจจะเป็น skin เขาเปล่า
โอเค เฮ้ยมีคนรอดอ่ะ น้ำชารอดอ่ะ
นี่ไงฟิงเกอร์เนี่ยเป็นค้นไล่กัดคนอื่นนี่เอง
โอ โอเค เอาล่ะ สนุกมากๆเลย เอาเดี๋ยวปิดคลิปก่อนเร็วพี่เอกเร็ว <laughs> เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกหรือเปล่า แต่ชื่นชอบคลิปของพี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอกนะครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์ กด
<laughs>
subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่ฝน
แล้วก็พี่เอกด้วยจ้า <laughs> โอ้โหคนเยอะมาก
วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
โอ้เขาจะพาเราไปไหนเนี่ย
วันนี้เพื่อนมาเล่นเยอะมาก